สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักคำว่าเชิงกันนะคะ เชิงจริงๆที่หลายๆคนจะรู้จักก็คือคำว่าเกิดใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะคำว่าเชิงอะมันไม่ได้มีความหมายแค่คำว่าเกิดอย่างเดียวนะคะ เรามาดูกันซิว่าคำว่าเชิงอะค่ะถ้าไปคู่กับคำอื่นแล้วอะค่ะ มันจะมีความหมายยังไงกันบ้างนะคะ อ่ะตัวแรกนะคะคำว่าเชิงอ่ะเชิงตัวนี้จะแปลว่าให้กำเนิดหรือว่าแปลว่าดิบนะคะ เรามาดูกันซิว่ามันจะมีคำไหนบ้าง อ่ะตัวอย่างประโยคนะคะเขาบอกว่าฉันอยากมีลูกก็คือ我想要生孩子我想要生孩子อ่ะ我想ก็คือฉันอยากใช่ไหมคะ我想要อ่ะคือฉันอยากเนาะเชิงแปลว่ากำเนิดใช่ไหมคะเมื่อกี้หายจื่อคือลูกนะคะ我想要生孩子ฉันอยากมีลูก ตัวต่อมานะคะเขาบอกว่าคุณไม่ควรกินเนื้อดิบก็คือ你不该吃生肉你不该吃生肉นะคะคำว่าปู้แปลว่าไม่นะคะกายคือไม่ควรเอาง่ายๆนะคะไม่ควรเนาะชื่อแปลว่ากินนะคะเชิงโร่เชิงโร่คือเนื้อดิบนะคะเชิงคือดิบใช่ไหมคะเมื่อกี้โร่คือเนื้อเอามารวมกันนะคะตรงตัวเลยคือเนื้อดิบนะคะหนีปู้กายชื่อเชิงโร่ก็คือคุณไม่ควรกินเนื้อดิบนี่เอง ตัวต่อมานะคะคำว่าเชิงรื่อ เชิงรื่อก็คือวันเกิดนะคะ อ่าเขาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดก็คือเชิงรื่อควายเลอ เชิงรื่อควายเลออ่าเมื่อกี้คำว่าเชิงรื่อคือวันเกิดใช่ไหมคะควายเลอควายเลอแปลว่าสนุกสนานหรือว่าแปลว่าสุขสันต์ก็ได้นะคะเชิงรื่อควายเลอก็คือสุขสันต์วันเกิดนี่เอง ประโยคถัดมาค่ะเขาถามว่าวันเกิดพ่อของคุณอะวันที่เท่าไหร่นะคะเราจะบอกว่า你的爸爸生日是几号你的爸爸生日是几号อ่าเรามาดูกันเนาะ你的爸爸ก็คือ พ่อของคุณใช่ไหมคะ你的爸爸คือพ่อของคุณ生日生日คือวันเกิดนะคะคำว่าชื่ออ่าชื่อคือเป็นอยู่คือเหมือนกับ is am are นะคะ คำว่าจี จีแปลว่ากี่นะคะห้าวแปลว่าวันที่อ่านะคะห้าวแปลว่าวันที่你的爸爸生日是几号วันเกิดพ่อของคุณนะคะตรงกับวันที่เท่าไหร่นี้เองนะคะ ต่อมานะคะคำว่าชูเชิง ชูเชิงแปลว่าเกิดนะคะ อ่ะตัวอย่างประโยคเขาจะบอกว่าฉันเกิดในปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เราจะบอกว่า我一九九四年出生我一九九四年出生อ่า คำว่าอีแปลว่าหนึ่งจิ๋วแปลว่าเก้า จิ๋วอีกตัวก็คือเก้าเหมือนกันนะคะแล้วก็ซื่อแปลว่าสี่เหนียนแปลว่าปีชูเชิงคือเกิดนะคะ我一九九四年出生ก็คือฉันเกิดในปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นี่เองนะคะจริงๆแล้วนะคะเราสามารถเอาประโยคตรงนี้ค่ะไปใช้ได้เลยนะคะแทนปีเกิดของเราเป็นปีคริสตศักราชเนาะอันนี้ก็คือ พี่มุกใส่มาให้เราได้เข้าใจมากขึ้นนะคะวิธีการอ่านออกเสียงนะคะว่า ยังไงบ้างการอ่านปีนะคะเรามาทบทวนนิดนึงการอ่านปีของจีนเราจะอ่าน แต่ละตัวเลยแต่ละหลักเลยนะคะเหมือนกับอีจิ๋วจิ๋วซื่อเหนียนนะคะก็คือหนึ่งเก้าเก้าสี่นี่เอง ประโยคถัดมานะคะเขาจะบอกว่าน้องชายของฉันนะเกิดที่กรุงเทพนะคะเราจะบอกว่า我的弟弟曼谷出生我的弟弟曼谷出生อ่า我的弟弟ก็คือน้องชายของฉันนะคะ弟弟คือน้องชายเนาะ我的เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะของใครนะคะก็บอกไปเนาะม่านกู่ก็คือกรุงเทพนี่เองนะคะชูเชิงก็คือเกิดนะคะ我的弟弟曼谷出生ก็คือน้องชายของฉันเกิดที่กรุงเทพนะคะ ตัวต่อมานะคะหลายๆคนน่าจะคุ้นๆเนาะก็คือคำว่าเซียนเชิง เซียนเชิงก็คือคุณผู้ชายนี่เองนะคะ เรามาดูตัวอย่างรูปแบบประโยคกันนะคะ ประโยคนี้เขาจะบอกว่าคุณหวังคุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะก็คือหวังเซียนเชิงหนีจู้จ่ายหนา หวังเซียนเซิงหนีจู้จ้ายหนา อ่ะเรามาดูกันนะคะ หวังคือคุณหวังนี่เองเซียนเซิงก็คือนายใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เราเจอกันเนาะก็คือนายนายหวังนี่เองง่ายๆ จู้จ้ายจู้จ้ายก็คือการพักอาศัยนะคะคำว่าจู้จ้ายคำว่าหนา ม้วนนี้นิดนึงนะคะเพราะมีตัว er เออหนาตัวนี้แปลว่าที่ไหน นะคะหนาคือที่ไหนเนาะหนีจู้จ้ายหนาก็คือคุณอะพักอาศัยอยู่ที่ไหนนี่เองนะคะ หวังเซียนเซิงหนีจู้จ้ายหนา หวังเซียนเซิงหนีจู้จ้ายหนาก็คือคุณหวังคะคุณไม่ทราบว่าคุณอะพักอาศัยอยู่ที่ไหนนี่เองนะคะ ตัวอย่างประโยคถัดมานะคะเขาจะถามว่าคุณผู้ชายคะต้องการดื่มกาแฟไหมคะอ่าเรามาดูกัน先生你要喝咖啡吗先生你要喝咖啡吗อ่า先生ก็คือคุณผู้ชายใช่ไหมคะเย่าคือต้องการ喝แปลว่าดื่มคาเฟ่แปลว่ากาแฟ มาตัวนี้แปลว่าไหมนะคะ你要喝咖啡吗ก็คือต้องการที่จะดื่มกาแฟหรือเปล่านี่เองเอาง่ายๆนะคะ先生你要喝咖啡吗先生你要喝咖啡吗คุณผู้ชายต้องการดื่มกาแฟไหมคะ คำต่อมานะคะคำนี้จะแปลว่าชีวิตเนาะก็คือคำว่าเชิงหัว เชิงหัวนะคะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นๆกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างรูปแบบประโยคกันนะคะเขาบอกว่าชีวิตฉันจะเป็นอย่างไรเอาง่ายๆเหมือนอาจอาจจะแบบลำพึงลำพันกับตัวเองนะคะประโยคนี้เราก็จะบอกว่า我的生活会如何我的生活会如何นะคะ生活ก็คือชีวิตใช่ไหมคะ会会ตัวนี้คือสามารถนะคะ如何จะเป็นยังไงชีวิตต่อไปในอนาคตนะคะ我的生活会如何นะคะชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อไปนี่เอง ตัวอย่างถัดมาค่ะเขาจะบอกว่านี่คือชีวิตของฉันก็คือ这是我的生活这是我的生活นะคะ这是ก็คือนี่คือใช่ไหมคะ我的我的เมื่อกี้เราเจอแล้วไปรอบหนึ่งนะคะก็คือเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนี่เองนะคะ我的อะไรก็ว่าไปนะคะเชิงโหก็เชิงโหคำนี้ก็คือชีวิตใช่ไหมคะ ชีวิตของใครล่ะก็คือชีวิตของฉันก็คือ我的ใช่ไหมคะ这是我的生活นี่คือชีวิตของฉันนี่เอง คำถัดมานะคะคำนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเยอะเลยนะคะก็คือคำว่า学生学生นะคะที่จะแปลว่านักเรียนหรือว่านักศึกษาก็ได้นะคะคำเดียวกันเนาะ อ่ะตัวอย่างรูปแบบประโยคนะคะ我们都是学生我们都是学生อ่าเขาบอกว่าพวกเราทั้งหมดก็คือนักเรียนหรือนักศึกษานี่เองนะคะ我们คือพวกเรา都是都是คือทั้งหมด นะคะ都是学生ก็คือนักเรียนหรือว่านักศึกษานี่เองนะคะ我们都是学生พวกเรานักทั้งหมดนี้ค่ะเป็นนักเรียนนี่เอง ประโยคถัดมานะคะเขาบอกว่าลูกของฉันเป็นนักเรียนก็คือ我的孩子是学生我的孩子是学生อ่า我的孩子ก็คือลูกของฉันลูกของฉันเป็นใครเอ่ยก็คือเป็นนักเรียนนี่เองนะคะ学生คือนักเรียนหรือนักศึกษาส่วนคำว่าชื่อ อ่าชื่อตัวนี้คือเป็นอยู่คือนะคะฉันเป็นฉันคือฉันใช่นะคะเหมือนกับในของภาษาอังกฤษคือ is am are เลยนะคะ我的孩子ลูกของฉันเป็น นักเรียนชื่อ学生นะคะ คำต่อมานะคะหลายๆคนน่าจะรู้จักอีกเช่นกันก็คือคำว่า医生医生ก็คือแพทย์หรือว่าหมอนี่เองนะคะ ตัวอย่างประโยคเขาบอกว่าฉันเป็นหมอนะคะก็คือ我是医生我是医生อ่าอันนี้ประโยคง่ายๆเลยนะคะ我是ก็คือฉันเป็นฉันใช่ฉันคือนะคะ医生ก็คือหมอนี่เอง我是医生ฉันเป็นหมอ ประโยคถัดมาค่ะเขาถามว่าคุณเป็นหมอใช่ไหมก็คือ你是医生吗你是医生吗นะคะ ก็คือเติมคำว่ามาเข้าไปข้างหลังเพราะว่ามาแปลว่าไหมหรือว่าไม่นะคะก็คืออาจจะถามว่าคุณเป็นหมอใช่หรือเปล่าง่ายๆอย่างนี้นะคะ你是医生吗 คำต่อไปนะคะคำว่า生病生病แปลว่าป่วยนะคะคำนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นๆมาอยู่แล้วเนาะ อ่ะตัวอย่างประโยคนะคะถ้าเราจะบอกเพื่อนเรานะคะว่าฉันป่วยแล้วก็คือ我生病了我生病了นะคะ生病คือป่วยเลแปลว่าแล้วนะคะประโยคนี้ตรงตัวเลยฉันป่วยแล้วนะคะ我生病了ประโยคถัดมาค่ะ เขาอาจจะป่วยอ่า他可能生病了他可能生病了อ่าเขาอาจจะป่วย他ตัวนี้แปลว่าเขาเป็นเพศชายนะคะ可能คืออาจจะอ่าดูดีๆนะคะ可能คืออาจจะ生病คือป่วย了แปลว่าแล้วนะคะ อันนี้ก็คือประโยคตรงกับภาษาไทยเลยนะคะ ก็คือเขาอาจจะป่วย他可能生病了他可能生病了เขาอาจจะป่วย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์คำว่าเชิงไปหลายตัวเลยเนาะ จากที่หลายๆคนจะเข้าใจว่าคำว่าเชิงอะค่ะ คือคำว่าเกิดอย่างเดียว แต่ที่พี่มุกได้นำรวบรวมมานะคะ ให้เราได้ทำความเข้าใจใหม่เนาะว่าเชิงมันสามารถไปคู่กับคำศัพท์อื่นได้ แล้วก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคำว่าเกิดอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย